สวัสดีครับผมอยู่ผมช่อง Easy Noob 47แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับผมนะเราเล่นเกม Roblox มากเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น Free Fire ใครให้เราเล่น Free Fire อีกก็บอกได้นะครับนะแล้ววันนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนนะครับ
บอกว่า หาปานเดียวดาย
เราจะไปเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายกันนะครับผมนะกับเพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนผมไม่ค่อยพูด
เริ่มครับ
ดูดิว่าเราจะ Booyah ไหมครับ เราจะมาดูกันนะครับ
ถ้าไม่บูย่าแล้วก็ ทำต่อ
ก็ เฮ้ไม่ Booyah จะทำต่อ เอ้เป็นคนเลือกปืนนะ จะเปิดเสียงด้วยแต่ไม่ได้ยินเสียง
อันนี้อย่าโดน
มา กูเลือกปืนนี้ เค
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
เฮ้ยแตกหนึ่งแล้วเพื่อนเอาเรื่องมา
ร้อยแล้วครับฝั่งเราขึ้นนำ1-0ครับ
หนึ่ง คนตึงครับคนตึงครับ โอ้ย เป็นอ้าย โอเคอ้ายชักแล้ว
เอาละฝั่งตรงข้ามเหลือคนแค่คนเดียวครับ
เฮ้ยทำไมแบบนี้ครับเนี่ย
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
เป็น กัน
ขอผม ฝั่งตรงข้ามมีคนเดียวนะครับฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับฝั่งตรงข้ามมีคนเดียวนะครับไอ้เหี้ยเหี้ย
ระวังด้วย
เฮ้ยระวังด้วย
นั่นคือ
ผมเป็นเกย์ แตก ไม่ถึงเหมือนกันแตกแล้ว เฮ้ยปืนล่าง
ยิงไม่งมเลย
เนี่ย
ตอนนี้เพื่อนของมันก็ยิงโง่ๆยิงใส่ไม่รู้ครับมันยิงตัวผมให้มันยิงตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันโง่เกิน 1-2 1-2จริงด้วยครับ1-2จริง
เอ้ยเราไม่ต้องกลัวเว้ยเราออกให้เขาแค่นั้นแหละ
โอ้โหแบบเนี้ย
เอ้ยไม่ซ้ำศพก็ไม่เป็นไร
เขาบาดกระบาลเราไป2 คนเดี๋ยวเราเอาจะ3-1ให้ดู
ปากกาบาพวกกูเหรอจะอยู่ตรงนั้นบ่อยนะเว้ย
บาดกระบาลกูหลอก ระวังด้วยนะ โอ้ย
มันดับฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้ เอ๊ะ
บาดกระบาลซ้ำศพทำไมคิดว่าเขาซ้ำศพเรา3-1ครับ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
เฮ้ยถ่ายเป็นแถบเลย
เอาปืนอะไรเพื่อนผมเป็นคนเลือกนะครับ
เฮ้ยถ่ายไปเป็นแถบเลยดู อีเล่นอีก เอาละครับเราจะขึ้นมาตรงนี้
เฮ้ยกูตายแน่เลยกูเล่นปืนนี้ไม่เป็นด้วย
โดน มันมาตรงเอง
อืม
มาตรงนั้น
อ๋อเห็นละ
มาโดนผมยิงครับ เรียบร้อยบาดกระบาล4-1ครับ
ยังไม่ทำอะไรเลย เจ้าของช่องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมคุณจะไม่ระวัง
ระวังแล้วเหลือตัวเดียวแล้วต้องระวังอะไร
ตอนนี้ก็อีกแต้มเดียวเราก็จะบูย่ากันเลย
บุยานะครับผมนะ
ทำเป็นชั่วโมงเลย ตอนนี้ผมก็ หา
กูจะเอาไว้ได้ไหมเนี่ยกูจะไว้ได้ไหมเนี่ย
ดูมาเชียร์เจแปนเจแปนเพื่อนนะครับ เล็งหัวเล็งหัวเล็งไม่โดน เกือบจะตายอยู่แล้ว
โอ้ย
5-2 ไปต่อ4ได้
ทำไมมาหาหน้าจอไม่ได้วะเนี่ย ปากอะไรครับปากอะไรครับเดี๋ยวจะปาดตัวเองอะไรเคยดูเดี๋ยวเคยดู
เดี๋ยวเราจะทำมั่ง ฝั่งตรงข้ามได้เรื่องครับ
เอ้ย
ปืนพกนะครับปืนพก เดี๋ยวเราจะยิงหัวให้แตก5-2ไปเลย
เอาเรื่อง
ผมบอกที่ว่าเพื่อนผม กระบาดถึงผมยิงหัวแตก
เดี๋ยวเพื่อนผมกับเขาจะยิงนัดเดียวผมแตกนะครับ
บุกเลยไหม มันมาทางซ้ายมาทางซ้ายทางนี้
โอเค
ทางนี้
ก็นำไปลี่ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ